สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีการรายงานข่าวนะครับว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยของรัฐเคนตักกี้ของสหรัฐอเมริกานั้นต้องเร่งอพยพประชาชนที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงหลังเกิดเหตุไฟไหม้บริษัทน้ำมันและเกิดการระเบิดอย่างรุนแรงซึ่งไฟนั้นลุกไหม้อย่างรวดเร็วนะครับและส่งกลุ่มควันดำหนาทึบปกคลุมไปทั่วทั้งบริเวณมีการรายงานข่าวนะครับคุณผู้ชมครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเหตุการณ์ไฟไหม้อย่างรุนแรงที่บริษัท Bowling Green Gasoline Distribution บริษัทน้ำมันรายใหญ่ของรัฐเคนตักกี้ในสหรัฐอเมริกาโดยหลังจากเกิดเพลิงไหม้จนกลุ่มควันพวยพุ่งหนาทึบขึ้นสู่ท้องฟ้ายังเกิดการระเบิดตามมาอีกหลายครั้งสร้างความแตกตื่นให้กับประชาชนที่เห็นเหตุการณ์และมีบางส่วนต่างรีบวิ่งหนีเพื่อเอาชีวิตรอดจากเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นทางการท้องถิ่นได้มีคำสั่งให้เร่งอพยพประชาชนในละแวกใกล้เคียงออกจากพื้นที่ในทันทีโดยเฉพาะธุรกิจห้างร้านรวมทั้งโรงเรียนอินเตอร์เซนโยเซฟเพื่อที่จะรักษาความปลอดภัยนะครับและมีการปิดถนนโดยรอบบริเวณดังกล่าวขณะที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงได้ระดมสรรพกำลังเข้าสกัดเพลิงซึ่งเบื้องต้นนั้นมีการรายงานข่าวนะครับว่าสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ในวงจำกัดในช่วงเวลาประมาณ 1:30 น.ตามเวลาท้องถิ่นของสหรัฐอเมริกาของวันที่ 27 มีนาคม 2567 นะครับหลังจากที่เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันดังกล่าวตอนนี้ช่วยคนงานออกจากพื้นที่ได้แล้ว2รายนะครับแต่ว่ายังไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บเพิ่มเติมส่วนสาเหตุของไฟไหม้ครั้งนี้จะต้องมีการดำเนินการสอบสวนอีกครั้งหนึ่งว่าเกิดจากสาเหตุใดกันแน่แต่คลิปภาพต่างๆที่มีการเผยแพร่บนโลกออนไลน์นั้นต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่น่ากลัวทีเดียวนะครับสำหรับเหตุระเบิดบริษัทน้ำมันแห่งนี้นะครับนั่นก็คือบริษัท Bowling Green Gasoline Distribution ซึ่งต้องบอกว่าบริษัทนี้เป็นบริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่นะครับที่อยู่ในพื้นที่แห่งนี้นะครับซึ่งเวลานี้เจ้าหน้าที่นั้นยังไม่ได้มีการเปิดเผยนะครับว่าความสูญเสียที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นมากน้อยขนาดไหนแต่ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นั้นถูกเร่งอพยพออกจากพื้นที่โดยเร่งด่วนนะครับเพราะหวั่นวิตกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นจะส่งผลกระทบโดยเฉพาะระบบหายใจของประชาชนในพื้นที่นะครับเนื่องจากว่าโรงงานแห่งนี้เป็นโรงงานน้ำมันหรือว่าเป็นบริษัทน้ำมันดังนั้นเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องของกลิ่นเผาไหม้จากเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นและก็ส่งผลกระทบต่อเรื่องของคุณภาพอากาศในพื้นที่ดังกล่าวด้วยนี่เป็นเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่องTHA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internews ด้วยครับ